สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็จะนำหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 22 เมษายน 2567 ลงคลิปนี้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยลาวพัฒนาผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่น ประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัวและ 2 ตัวบน พร้อมทั้ง 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคำนวณหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 19 เมษายน 2567 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 7 6 4 2 7 1 7 6 4 2 7 1 เลขท้าย 4 ตัวครับ 4 2 7 1 4 2 7 1 3 ตัวบน 2 7 1 2 7 1 2 ตัวบน 7 1 7 1 เลขท้าย 2 ตัวล่างครับเป็น 42 นะครับทานโทษนะครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างมัน 42 ครับ 42 นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดนะครับ 19 เมษายนครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่น ประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ ผมได้นำเลขท้าย 4 ตัวงวดล่าสุด ซึ่งออก 4271 มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ มาดูที่หลักพันกันนะครับ หลักพันจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สูตรคำนวณนะครับ แต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดคือ 4 มาคำนวณครับ สูตรที่ 1 ครับได้ 7 เป็นตัวตั้งนะครับ 7 ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันคือ 4 ให้บวกตัวเองครับ4บวก4เท่ากับ 8 เมื่อได้เท่ากับ 8 ครับ ให้นำลดจาก 8 1 แต้มคือ 7 ครับ แล้วก็ตั้ง 7 บวกจาก 7 เพิ่มไปใน 9 ตัวก็แล้วครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ถ้าเป็นหลักพันสูตรที่ 2 ครับ ได้ 2 เป็นตัวตั้ง 2 ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดคือ 4 ให้ไปบวกหลักพันก่อนหน้านั้นอีกงวด 1 ก็คือเลข 9 ครับ4บวก 9 ได้เท่ากับ 13 ครับ เมื่อได้ 13 นะครับ เอา 3 ตัวหลังมาตั้ง 3 แล้วนำลดจาก 3 1 แต้มคือ 2 ครับ แล้วก็บวกอย่างที่ 2 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ต่อไปหลักพันสูตรที่ 3 ครับ ได้ 6 ได้เลข 4 เป็นตัวตั้งครับ 4 ตัวนี้ได้จากการนำครับ 4 ตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักแสนคือ 7 นะครับ บวกหลักพันคือ 4 ครับ7บวก 7 7บวก 4 เท่ากับ 11 ครับ เมื่อได้ 11 เอา 1 ตัวหลังบวกหลักพันครับ1บวก 4 เท่ากับ 5 เมื่อเท่ากับ 5 เอา 5 มาตั้ง 5 แล้วนำลดจาก 5 มา 1 แต้มคือ 4 แล้วก็ระบวกจากเลข 4 เพิ่มไปใน 9 ตัวกันแล้วครับ 4 1 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ต่อไปหลักพันสูตรที่ 4 ครับ ได้เลข 8 เป็นตัวตั้งครับ 8 ตัวนี้ ได้จากการนำครับให้นำหลักหน่วยบนคือ 1 บวกหลักพันคือ 5 คือ 4 ครับ1บวก4เท่ากับ 5 และนำผลลัพธ์คือ 5 บวกหลักพันคือ 4 ครับ5บวก4เท่ากับ 9 เมื่อได้เท่ากับ 9 ครับ ให้นำลดจาก 9 มา 1 แต้มคือ 8 แล้วก็ตั้ง 8 บวกจากเลข 8 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกัน9หลักครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 เมื่อครบ 4 สูตรแล้วครับให้นับแต้มชนกันทั้ง 4 สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้แล้วครับก็มี 2 4 5 8 9 0 2 4 5 8 9 0 ได้ 6 ตัว ใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลข 2 ดึงเลข 5 ดึงเลข 8 ดึงเลข 0 ครับ 2580 ดึง 4 ตัวครับจาก 6 ตัวนะครับ 2580 เป็นเลขเด่นหลักพันครับมาดูสูตรคำนวณหลักร้อยต่อครับทั้งหมด 4 สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดคือ 2 มาคำนวณครับสูตรที่ 1 ครับ 3 เป็นตัวตั้ง 3 ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือ 2 ให้บวกเติมครับ2 2เท่ากับ 4 เมื่อได้กับ 4 เอา 4 มาตั้งนับลดจาก 4 1 แต้มคือ 3 แล้วก็บวกจากเลข 3 เพิ่มขึ้นไปเลข 9 ตัวก็แล้วครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 1 ต่อไปหลักร้อยสูตรที่ 2 ครับ 7 เป็นตัวตั้ง 7 ตัวนี้ได้จากการนำครับให้นำหลักร้อยงวดล่าสุดคือ 2 ให้ไปบวกหลักร้อยก่อนอีกคือ 4 ครับ2บวก4เท่ากับ 6นำผลลัพธ์คือ 6 บวกหลักร้อยคือ 2 ครับ6 2เท่ากับ 8 เมื่อได้กับ 8 เอา 8 มาตั้งแล้วนับลดจาก 8 1 แต้มคือ 7 แล้วก็บวกจากเลข 7 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ต่อไปหลักร้อยสูตรที่ 3 ครับได้ 1 เป็นตัวตั้ง 1 ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนคือ 7 บวกหลักร้อยคือ 2 ครับ7บวก2เท่ากับ 9นำผลลัพธ์คือ 9 บวกหลักร้อยคือ 2 ครับ9บวก2เท่ากับ 11 ครับเมื่อได้ 11 เอา 1 ตัวหลังมาตั้งครับตั้ง 1 แล้วก็บวกจากเลข 1 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวกันละครับ1 2 3 4 6 7 8 9ต่อไปหลักร้อยสูตรที่ 4 ครับได้ 4 เป็นตัวตั้ง 4 ตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำหลักหน่วยบนคือ 1 บวกหลักร้อยคือ 2 ครับ1บวก2ครับ3แล้วนำผลลัพธ์คือ 3 ครับบวกหลักร้อยคือ 2 ครับ3บวก2เท่ากับ 5 เมื่อได้กับ 5 เอา 5 มาตั้งนับลดจาก 5 1 แต้มคือ 4 แล้วก็บวกจากเลข4เพิ่มไปใน 9 ตัวกันละครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกัน 4 สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเร็วนะครับมี 1 4 5 7 8 9 ครับ1 4 5 7 8 9 ได้ 6 ตัวใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวไหนครับผมดึงเลข4ดึงเลข5ดึงเลข8ดึงเลข9ครับ4 5 8 9 ดึง 4 ตัวจาก 6 ตัวเป็นเลขเด่นหลักร้อยนะครับ มาดูสูตรคำนวณหลัก10ต่อครับทั้งหมด 4 สูตรครับแต่ละสูตรจะนำหลัก10งวดล่าสุดคือเลข 7 คำนวณครับสูตรที่ 1 ครับ ใน 3 เป็นตัวตั้ง 3 ตัวนี้ได้จากการนำหลัก 10 คือ 7 ให้บวกตัวครับ7บวก7เท่ากับ14 เมื่อได้ 14 เลยครับ เอา 4 มาตั้งนับลดจาก 4 1 แต้มคือ 3 แล้วก็บวกจาก 3 เพิ่มไปเลย 9 ตัวกันแล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1 ครับ ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 2 ครับได้เลข 7 เป็นตัวตั้ง 7 ตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำหลัก 10งวดล่าสุดคือ 7 ให้บวกหลัก 10งวดก่อนนี้คือ 3 กับ7บวก3เท่ากับ 10 เมื่อได้ 10 เอาผลลัพธ์คือ 0 บวกหลัก 10 คือ 7 ครับ0บวก7เท่ากับ 7 เมื่อได้กับ 7 เอา 7 มาตั้ง 7 แล้วก็บวกจากเลข 7 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5 ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 3 ครับได้เลข 4 เป็นตัวตั้งครับ 4 ตัวนี้ครับ 4 ตัวนี้ ได้จากการนำครับ4ตัวนี้ได้จากการนำให้นำ หลักหน่วยคือ1บวกหลัก10คือ7ครับ1บวก7เท่ากับ8นำผลลัพธ์คือ8บวกหลัก10คือ7ครับ8บวก7เท่ากับ15เมื่อที่15เอา5มาตั้งตั้ง5แล้วนำลดจาก5 1แต้มคือ4ก็บวกจากเลข4เพิ่มไปใน9ตัวกันแล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ต่อไปหลัก10สูตรที่4ครับได้1เป็นตัวตั้ง1ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนคือ7บวกหลัก10คือ7ครับ7บวก7เท่ากับ14นำผลลัพธ์คือ4นะครับบวกหลัก10คือ7ครับ4บวก7เท่ากับ11เมื่อที่11เอา1ตัวหลังมาตั้งตั้ง1แล้วก็บวกจากเลข1เพิ่มไปให้ได้เลข9ตัวกันละครับ1 2 3 4 6 7 8 9เมื่อครบ4สูตรให้นับแต้มชนกัน4สูตรครับจากได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้แล้วครับก็มี1 4 5 7 8 9 1 4 5 7 8 9ได้6ตัวใน6ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวหนึ่งครับผม1เลข4ดึงเลข5ดึงเลข8ดึงเลข9ครับ4 5 8 9เป็นเลขเด่นหลัก10นะครับ4ตัวครับมาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อครับทั้งหมด4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดคือ1มาคำนวณครับ สูตรที่1ครับได้1เป็นตัวตั้ง1ได้จากการนำหลักหน่วยคือ1บวกตัวเองครับ1บวกเท่ากับ2เมื่อเทียบกับ2นับลดจาก2 1แต้มคือ1แล้วก็ตั้ง1บวกจากเลข1เพิ่มไปที่9ตัวกันแล้วครับ1 2 3 4 6 7 8 9ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่2ครับได้2เป็นตัวตั้งครับ2ตัวนี้ได้จากการนำครับให้นำหลักหน่วยบนคือ1บวกหลักหน่วยบนก่อนนั่นเองคือ2ครับ1บวก2เท่ากับ3เมื่อได้กับ3ครับเอา3มาตั้งนับลดจาก3 1แต้มคือ2แล้วก็บวกจากเลข2เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วก็2 3 4 6 7 8 9แต่ไปหลักหน่วยสูตรที่3ครับได้เลข9เป็นตัวตั้งครับ9ตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนคือ7ครับบวกหลักหน่วยคือ1ครับ7บวก1เท่ากับ8นำผลลัพธ์คือ8แล้วครับบวกหลักหน่วยคือ1ครับ8บวก1เท่ากับ9เมื่อเทียบกับเอา9มาตั้งตั้ง9แล้วก็บวกจากเลข9เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับแต่ไปหลักหน่วยสูตรที่4ครับได้6เป็นตัวตั้ง6ตัวนี้ได้จากการนำครับ ได้จากการนำหลักพันหลักพันคือ4ครับบวกหลักหน่วยคือ1ครับ4บวก1เท่ากับ5นำผลลัพธ์คือ5บวกหลักหน่วยคือ1ครับ5บวก1เท่ากับ6เมื่อได้กับ6เอา6มาตั้งตั้ง6แล้วก็บวกจากเลข6เพิ่มไปเลข9ตัวกันละครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4เมื่อครบ4สูตรคำนวณให้นับแต้มชนกันทั้ง4สูตรจากได้เลขที่ผมนับแต้มชนดูไว้แล้วครับก็มี2 3 4 6 7 9 2 3 4 6 7 9ได้6ตัวนะครับใน6ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเลขครับผมดึงเลข2ดึงเลข4ดึงเลข7ดึงเลข9ครับ2 4 7 9เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่22เมษายนครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวล่างและชุด2ตัวบนครับดูชุด2ตัวล่างก่อนนะครับชุด2ตัวล่างผมก็จะนำหลักพัน4ตัวที่คำนวณได้ครับ2 5 8 0จับคู่หลักหน่วยหลักร้อย4ตัวครับ4 5 9 4 5 8 9ครับจะในชุด2ตารางหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ2วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวใช้2 4 2 5 2 8 2 9 5 วางหลัก10นะครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้5 4 5 5 5 8 5 9 8 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้8 4 8 5 8 8 8 9ครับ9วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้9 4 0นะครับ0ทานโทษครับ0วางหลัก10นะครับจากคู่หลักหน่วย4ตัว J 0 4 0 5 0 8 0 9นะครับรวมทั้งหมดนะครับในชุด2ตัวล่างจับคู่ได้16ชุดครับนี่คือชุดตรงๆ2ตัวล่างครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนต่อครับชุด2ตัวบนผมก็จะนำหลัก10 4ตัวครับ4 5 8 9จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับ2 4 7 9ครับจะได้ชุด2ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ4วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้4 2 4 4 4 7 4 9 5วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้5 2 5 4 5 7 5 9 8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้8 2 8 4 8 7 8 9 9วางหลัก10นะครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวจะ9 2 9 4 9 7 9 9รวมทั้งหมดนะครับในชุด2ตัวบนจับคู่ได้16ชุดครับนี่คือชุดตรงๆ2ตัวบนหวยลาวพัฒนามาลุ้นครับในชุดตรงๆ2ตัวบนและชุดตรงๆ2ตาราง16ชุดครับชุดละ16ชุดจะมาหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเด่นก่อนครับชุดเด่น2ตัวล่างก่อนนะครับ2ตัวล่างจากสูตรที่ผมคำนวณจับคู่ได้16ชุดครับ16ชุดนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อตัดหาชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมสรุปได้ครับ ชุดเด่นจากสูตรคำนวณครับสรุปได้ครับก็จะมีดังนี้ครับในชุดเด่นนะครับก็จะมี25 28 85 88 4ชุดครับ25 28 85และ88 4ชุด ใน4ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆมาลุ้นครับใน4ชุดนี้จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุด ถ้าสมาชิกมีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่น2ตัวล่างก็นำมาเทียบมาชนกันนะครับ จะได้ตัวเด่นตรงใจท่านมากที่สุดครับมาดูการสรุปชุดเด่น2ตัวบนครับชุด2ตัวบนการจากสูตรที่ผมคำนวณจับคู่ใน16ชุดครับใน16ชุดนี้ผมแนะนำสูตรมาตัดเพื่อหาชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมสรุปตัดไว้ก็จะมีนะครับ8 7 8 9 9 7 9 9 4ชุดครับ8 7 8 9 9 7 9 9 4ชุดใน4ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัวล่างชุดตรงๆตัดมาจาก16ชุดนะครับมาลุ้นกันนะครับว่า4ชุดเด่นจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดถ้าสมาชิกที่มีแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างก็นำมาเทียบมาชนกันนะครับจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านนะครับมาดูชุด3ตัวบนต่อครับชุด3ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยดูเต็มหลักร้อยครับ หลักร้อยสูตรพันสี่ตัวครับ4 5 8 9ครับ4 5 8 9ผมดึง2ตัวนะครับดึงเลข5นะครับดึงเลข5และดึงเลข8วางในตำแหน่งหลักร้อยครับผมจะนำเลข5และเลข8มาจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ครับ8 7 8 9 9 7 9 9ครับจะในชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาจากนี้ครับชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ5วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้5 8 7 5 8 9 5 9 7 5 9 9 8 วางหลักร้อยนะครับจับคู่ชุดเด่น2 ตัว 4 ชุดนะครับจะได้8 8 7 8 8 9 8 9 7 8 9 9รวมทั้งหมดนะครับในชุด3ตัวบนจับคู่ได้8ชุดครับนี่คือชุดตรงๆ3ตัวครับทั้งหมด8ชุดครับเด่นที่สุดนะครับผมเน้นไปที่8 9 7นะครับเด่นไปที่สุดนะครับเน้นไปที่8 9 7ครับเน้น8 9 7รองไปที่5 8 9ครับรอง5 8 9เน้น8 9 7รอง5 8 9ครับนี่คือ3ตัวบนครับส่วนในชุด2ตัวล่างครับทั้งหมด4ชุดเด่นครับ2 5 2 8 8 5 8 8ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่88ครับเน้นที่88นะครับรองไปที่85ครับรอง85เน้น88รอง85ครับนี่คือ2ตัวล่างครับและ2ตัวบน4ชุดครับ8 7 8 9 9 7 9 9ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่97นะครับเน้นไปที่97ครับรองไปที่89ครับรอง89เน้น97รอง89นี่คือชุดสรุปเด่นนะครับชุดเน้นชุดรอง2ตัวล่าง2ชุดครับ2ตัวบน2ชุดและ3ตัวบน2ชุดหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่22เมษายนครับมาดูชุด4ตัวต่อครับชุด4ตัวผมก็จะนำชุด2ตัวล่างเน้นรอง2ชุดนะครับก็คือ85และ88ครับจับคู่กับชุดเน้นรอง2ตัวบน2ชุดครับ98และ97จะได้ชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ชุด4ตัวครับที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ก็จะมี85 89 85 97 88 89 88 97นะครับรวมทั้งหมดครับในชุด4ตัวจับคู่ได้4ชุดครับนี่คือชุด4ตัว4ชุดตรงๆมาลุ้นครับในชุด4ตัวมา4ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปฟันธงเลขท้าย4ตัว3ตัว2ตัวและ2ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่22เมษายนให้กับสมาชิกดูนะครับในชุด4ตัวทั้งหมด4ชุดนะครับจับคู่ได้4ชุดชุดสรุปฟันธง4ตัวเด่นที่สุดผมเน้นไปที่8897ครับ8897รองไปที่8589ครับรอง8589นี่คือชุด4ตัวครับชุด3ตัวนะครับเด่นที่สุดเน้น897ครับเน้น897รอง589ครับรอง589ครับ ชุดสรุปฟันธง2ตัวนะครับเด่นที่สุดเน้น97รอง89ครับเน้น97รอง89ครับชุดสรุปฟันธง2ตัวล่างครับเด่นที่สุดเน้น88รอง85ครับเน้น88รอง85นะครับนี่คือชุดสรุปฟันธงเลขท้าย4ตัวเด่นและรอง3ตัวบนเด่นและรอง2ตัวบนเด่นรอง2ตัวล่างเด่นและรองนะครับมาดูชุด2ตัวบน2ตัวล่างครับจากเลขสูตรที่ผมได้สรุปจับคู่เด่นในชุด2ตัวไว้ก็จะมี2 5 2 8 8 5 8 8 8 7 8 9 9 7 9 9รวมทั้งหมดในชุด2ตัวจับคู่ได้8ชุดครับนี่คือชุดสรุปเด่นนะครับ2ตัวนะครับมาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตัวล่างนะครับใน8ชุดนี้มาลุ้นครับ ว่าชุด2ตัวนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับมาดูที่เลขวิ่งลอยครับเด่นบนในเลข9เด่นล่างในเลข8ครับ9บน8ล่างนี่คือเลขวิ่งครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 22 เมษายน 2567 ครับผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามและชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ 22 เมษายนนะครับขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการกระเดินสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 22 เมษายน 2567 ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ